ใครเห็นก็ต้องอึ้ง สิบ อันดับดาราหญิงอาวุโสวัย เจ็ดสิบแปดสิบ อัพ ความสวยสวนทางอายุแบบไม่น่าเชื่อ อันดับ สิบ คุณอูมวิยดา แม้จะอายุก้าวเข้าสู่เลขเจ็ดแล้ว แต่ความสวยยังคงทำให้แฟนๆต้องอึ้ง และยกนิ้วให้แบบไม่ขาดปากในวัย เจ็ดสิบ ปีเต็ม ที่ยังดูอ่อนเยาว์แข็งแรงและเปล่งประกายความสวยความมั่นใจสวนทางกับตัวเลขอายุอย่างชัดเจน อันดับ เก้า คุณตุ๊กดวงตา เรียกว่ากาลเวลาไม่อาจทำอะไรได้เลย แม้จะอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี แต่ยังคงดูอ่อนเยาว์ สดใส และเปล่งประกาย แววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก และเป็นแบบอย่างของผู้หญิงที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี สะท้อนให้เห็นถึงความสวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่เกิดจากทัศนคติและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อันดับ แปด คุณดวงใจหทัยการ นักแสดงรุ่นใหญ่วัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่กาลเวลาไม่อาจลดทอนความงามได้ ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ควบคู่กับทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต ส่งผลให้ความงามจากภายในเปล่งประกายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ อันดับ เจ็ด คุณก้อยทาริกา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่ได้รับคำชื่นชมอย่างต่อเนื่อง แม้กาลเวลาจะเดินหน้า แต่สำหรับคุณก้อยยังคงงดงามและดูดีไม่เสื่อมคลาย พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหากรู้จักดูแลตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความสวยก็จะสะท้อนออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ อันดับ หก คุณปุ๊ปิยมาศ แม้ตอนนี้จะอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว แต่ความสวยสง่าและออร่ายังอยู่ในระดับกาลเวลาทำอะไรไม่ได้เลย ปัจจุบันแม่ปุ๊ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมักปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มและบุคลิกที่ดูดี ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่สำคัญที่ทำให้แม่ปุ๊นั้นยังคงดูอ่อนเยาว์กว่าวัย แม้จะเข้าสู่เลขเจ็ดแล้วก็ตาม อันดับ ห้า คุณโยทัศวรรณ ยังคงทำให้หลายคนต้องทึ่ง แม้จะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว แต่ความสวยยังคงเปล่งประกายอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้รูปร่างยังดูดี บุคลิกสง่างาม และรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เฉพาะตัว สมกับเป็นนักแสดงระดับตำนาน ที่แฟนๆต่างก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี อันดับ สี่ คุณดวงดาว จารุจินดา ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่สวยกระชากวัยอย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งที่คุณดวงดาวปรากฏตัว ไม่ว่าจะเป็นในงานสังคม หรือภาพที่ถูกแชร์ผ่านโซเชียลมีเดีย มักจะได้รับคำชื่นชมอยู่เสมอ ทำเอาแฟนๆแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว อันดับ สาม คุณจิอัชราพันธ์ อีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสของวงการบันเทิง ที่ยังคงทำให้แฟนๆต้องทึ่ง แม้ตอนนี้จะอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว แต่ยังคงดูอ่อนเยาว์ สดใส และเปล่งประกาย สวนทางกับตัวเลขอายุอย่างเห็นได้ชัด ด้วยการใส่ใจดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง อยู่กับเราไปในทุกช่วงวัยเลยนั่นเองล่ะครับ อันดับสอง คุณหน่อยณัฐนี แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่าแม่หน่อย ตำนานปอบหยิบ จะอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว นอกจากจะดูสดใสแข็งแรง แม่หน่อยเผยเคล็ดลับอ่อนกว่าวัยว่า ดูแลรูปร่างก็พยายามออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ดูแลสุขภาพจิตใจให้ดี พยายามไม่เครียดนั่นเองแหละครับ อันดับหนึ่ง คุณมีพิสมัย แม้อายุจะล่วงเลยเข้าสู่ แปดสิบหก ปีแล้ว แต่ความสวยสดใสและความแข็งแรงของแม่มีพิสมัย นักแสดงหญิงระดับตำนานของวงการบันเทิงไทย ยังคงทำให้แฟนๆต้องอึ้ง เพราะยังดูมีพลัง เปล่งประกาย และเต็มไปด้วยเสน่ห์สวนทางกับตัวเลขอายุอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆ จากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ